โอเคคัดค่ะ
ขอน้ำหน่อยครับ
ขอน้ำหน่อยครับ ขอน้ำให้กระชาหน่อย นั่นแหละ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ฟ้องใคร ฟ้องใครฟ้องใคร เพลงไหนร้องได้ก็ร้องตามกันได้นะครับร้องดังๆได้ ร้องไม่ได้เพลงนี้บอกร้องไม่ได้
เกิดไม่ทันใช่ไหม
เพลงต่อไปนี่ชอบมากเลย
อยากจะยกเก้าอี้ตีเลย โหดไปเหรอขอโทษครับ ลูกหมาเด็กสตรีมีครรภ์ผมรังแก
ทุกอย่างพระด้วย
จะบ้าแล้ว
เห็นเช้าๆเดินบิณฑบาตแบบนี้นี่ อ่ะโอเคครับ หมดเวลาเล่นแล้วพวกเรา
ครับผม เพลงต่อไปผมก็พูดเข้าเหมือนเดิมใช่ไหม
เดี๋ยวเราส่งเราคุยกันสั้นๆคำถามเดียวแล้วก็เข้าเพลงเลย
ได้ครับ
โอเค มีเดี๋ยวนะมันมีเสียงเหมือนแบบ ใครเปิดข่าวแล้วมันออกมอนิเตอร์
ครับ
เออหายแล้วหายแล้วหายแล้ว โอเคโอเค มา ได้เลย
โอ้รัวใหญ่เลยรัวใหญ่เลย
ถ้ามีปืนก็ตายไปแล้ว
ตายตั้งแต่นัดแรกแล้ว
พอแล้วเขาดาวนะ5 4 3 2ปั๊บกรี๊ดเลยนะ
ไม่เป็นไรครับมันจีเข้าบ้าง ไม่เข้าไม่เป็นไรพี่
จีหอย ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
ลองเอาไปลง นี่ดับอะไรอ่ะดับอะไรดับอะไร สักอย่างนะครับไม่เคยซักเลยไม่แปลก ไม่เคยซักเลย เราขึ้นเนี่ย จำไม่ได้ ซักแล้วเดี๋ยวสะอาด
ตอนนี้คือ
จะ
สายไฟ
ครับ
แม็ก
ไหน
ที่เป็นแม็ก พี่นัทสี่
นัดสี่ครับ
รุ่น
เยอะเลยแบบนี้ อะไรนะครับ
โอเคครับ พร้อมครับ
พร้อมครับ